บ รักเหมือนกัน ต้องลงเลยไหมครับ ไปเลยเหรอ ไม่อยากลงเหมือนกันครับแต่ต้องลงแล้วบ๊ายบายกลับดีๆนะ บ๊ายบาย ใจเจียนครับบ๊ายบาย
วันสำคัญแบบนี้ วันสำคัญแบบนี้ต้องมีเฮียด้วย ขอหน่อยขอหน่อย
ว้าว โอ้โหโอ้โห
อันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหม
มาแบบ
หนูบอกว่าไม่อยากลงเวที
โอเคหนูไม่ได้ลงนะก็ซื้อ
งั้นหนูกลับกันก่อน สวัสดีครับทุกคนขอรบกวนเวลานิดนึง วันสำคัญของหนูทั้งทีนะครับผมก็ มีดอกไม้ให้ด้วย ปกติให้เป็นช่อใช่ไหมทุกคนแต่วันนี้มีหนึ่งดอกเพราะจะได้รู้ว่ามีคนเดียว รับก่อนรับก่อน ยังมีอีกอย่างเฮียจะบอกว่าในปีนี้เฮีย ไม่ได้มีของให้ แต่มีคนให้นี่
ไม่ แรงมาก
ครั้งนี้ห่อคนมา เร็วเร็วดึงพี่เร็วเขิน
แรงมาก
หนูเขินเร็วเร็ว
เฮียคิดว่าหนูไม่เกิดหรือไง
หนูหนูรีบดึงทุกคนโฟกัสพุงเฮียมากตอนนี้ ตอนนี้คือเก่งพุงมาก
ไม่ดึงหรอก
Happy birthday to
โอ๊ย โอ้
you
มามุกนี้เลยเหรอ
หนูรีบดึงเฮียเขินเขาจะซุกจริงแล้วเนี่ยตอนนี้ เอาเอาติดติด อ่า Happy birthday ครับมีความสุขมากๆ
ขอบคุณครับ
หนูบอกว่าเขินแล้วเนี่ยเฮียก็เขิน เฮียก็เขินเหมือนกัน